โอเคครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวพามาชมการโดนระยำในลานประลองนะฮะ เขาตีผมใช่ไหมแล้วผมก็ไปตีคืน แล้วเขาก็มาตีผมนะฮะ เนี่ย4 รอบ 5 รอบรวดนะฮะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เขาชนะผมดีกว่านะฮะ เพราะว่าตอนที่เราชนะมันก็เยอะนะ เราป้องกันไว้ได้ แต่ไปดูรอบที่เขาชนะดีกว่าว่าเขาชนะได้ยังไงนะฮะ แต่เมลสกาดกับราชาทะเลลึกเขาโหดจริง อันนี้ต้องยอมรับนะฮะ โอเค มาฮะ เริ่มมาใน turn แรก โอ้โห ใส่ของเร็วให้เกริว อย่างเร็วเลยนะฮะ ขึ้น super telekinetic ฮะ ให้เกริวเพราะว่า passive จะได้ติดมาแล้วครับ ขวานสับยักษ์ใหญ่จากเมลสกาดฟันเข้ามาที่ 62 ล้านเป็นไงฮะ โคตรแรงแล้วก็ตามด้วยจู่โจมบ้าคลั่งจากราชาทะเลลึกหวดเข้ามาที่เกริว5,500,000นะฮะเข้าสู่มีรอบพิเศษเห็นไหมฮะ ขนาดเกริวแล้ว เมลสกาดกับทะเลก็จะตายห่าแล้วอะโกเกสึไล่โจมตีจากแผนกลยุทธ์นะฮะตามด้วยด้วงครับระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่เกริวกันชุบของเรา จะรอด turn หนึ่งไปเนี่ยเข้าสู่ไม่รอบพิเศษไป2 ครั้งละขวานสับยักษ์ใหญ่ฮะไล่โจมตีมาอีก1รอบ4,500,000ต่อโดยเคิร์น super telekinetic ฮะ buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีมแล้วก็ทะเล เข้ามาหวดด้วงของเราอีก2 ล้านถึง turn เราโจมตีสวนขึ้นไปแล้วฮะคลื่น super tele เอายัง อะไรวะเนี่ย ไล่โจมตีกันบ่อยมาด้วงของเราไล่โจมตีสวนขึ้นไปฮะ14,500,000ราชาน่านฟ้า ulti ไปไม่ติด stun นะครับมาอัศวินจักรกลของเราได้ ulti สวนคืนไปแล้วฮะหมาเหล็กจู่โจมฮะ ulti เข้าไปจังหวะนี้9,600,000นะครับ passive ติดหรือเปล่า passive ติดฮะ ระบำคลั่งพินาศจากด้วงครับงัดเข้าไปที่โกเคสึจังหวะนี้ฮะ2,500,000อีกาน่าจะระเบิดนะครับก็เลยไม่แรงจู่โจมบ้าคลั่งจากทะเลหวดเข้าไปอีก1ดอกครับ14 ล้านอีกาเข้ามาระเบิดแน่นอนฮะตุ้มตามโอเคแล้วก็ด้วงเข้ามาไล่โจมตีฮะ อัศวินจักรกลของเรา damage เข้ามา2นะครับติดหลบหลีกนะฮะ หมาเหล็กจู่โจมฝั่งเขา ulti สวนคืนมาบ้างนะครับ ulti เข้ามาที่ด้วงของเรา2,500,000 passive ติดอีกแล้วฮะขวานสับยักษ์ใหญ่จากเมลสกาดฟันเข้ามา40 ล้าน เรียบร้อยฮะเจริวันชุบของเราตามโดยจู่โจมบ้าคลั่งจากทะเลน่านฟ้าเราน่าจะไม่รอด16 ล้านเรียบร้อยฮะลงไปนอน นี่ไง โดนสะท้อนตาเองแต่ว่าก็ เราหวดสวนขึ้นไป19 ล้านฮะเต็มเต็มเข้าไปที่ด้วงโดนสะท้อนคืนมา ด้วงเราใกล้ตายแล้วครับจู่โจมบ้าคลั่งจากเขาสวนคืนมาบ้างนะครับหัวเต็มเข้าไปที่ด้วงอีก1ครั้ง19 ล้านฮะเข้าสู่เมรพิเศษไปอีก1รอบสะท้อนกันตุ้มตามมากครับ30 ล้านใส่ฟาทลายภูเขาจากโกเคสึของเราเตะเข้าไปที่โกเคสึฝั่งเขา33 ล้านเก็บโกเคสึฝั่งเขาไปได้นะฮะ โอ้โหลูกไฟเหลือให้เมลสกาดฝั่งเขา ulti นะเนี่ยระบำคลั่งพินาศจากด้วงฮะงัดเข้ามาใส่ด้วงของเรา10 ล้านยังยืนอยู่นะ สะท้อนกันไป13ล้านดวงของเรา ulti สวนขึ้นไปฮะระบำคลั่งพินาศรอดหรือเปล่าผางเข้าให้16ล้านไม่รอดนะฮะโดนสะท้อนกลับมาเข้าสู่เมลพิเศษเหมือนกันฮะมาแล้วครับเมลสกาดลุกขึ้นมาขวานสับยักษ์ใหญ่เก็บเรียบหรือเปล่าฮะฟันเข้ามา31ล้านนะครับ โดนสะท้อนหรือเปล่าฝั่งเขายังไม่สะท้อนนะแซ่ฟาดทลายภูเขาไล่เตะมาก่อนหนึ่งที ดวงก็ยังไม่ตายฮะยังยืนไหวโกเกสึไม่มีลูกไฟ ulti นะฮะแทงเข้ามาโดนสะท้อนกลับไปล้มไป2นะฮะเข้าสู่ turn ที่2นะฮะหมาเหล็กจู่โจมจากอัศวินจักรกลของเรา ulti เข้าไป3,400,000นะครับแล้วตามด้วย passive จากราชาทะเลลึกฮะระบำคลั่งพินาศงัดเข้าไปที่ดวงฝั่งเขา14,800,000ต่อด้วยจู่โจมบ้าคลั่งจากทะเลฮะเข้ามาหวดทะเลฝั่งเขา20ล้านนะครับเก็บทะเลฝั่งเขาไปได้แล้วก็โดนสะท้อนตายเอง ฝั่งเขาฮะหมาเหล็กจู่โจม ulti เข้ามา2ล้านนะครับเก็บทะเลเราไปได้เหมือนกันระเบิดเข้าไปติดไม่ยอพอนะฮะแล้วก็โกเคสึไส้ฟาดทลายภูเขา กระทืบเข้าไป damage เข้าไปที่490,000อ๋ออย่างนี้นี่เองไส้ฟาดทลายภูเขาฮะเตะเข้าไปอีกหนึ่งดอกนี่ไงแพ้เพราะแบบนี้เลยฮะ กัดก่อนกัดก่อนไม่กัดก่อนนะฮะ ขวานสับยักษ์ใหญ่ลุกขึ้นมาฟันแล้วก็เรียกเพื่อนขึ้นมาไง20ล้าน ไง ยังไงต่อเข้ามาเกิด2แล้วก็ขวานสับยักษ์ใหญ่เข้ามา ulti อีกหนึ่งทีน่าจะเรียกกลับมาอีก2นะฮะ อย่างคือ super telekinetic ฮะ ulti เข้ามา2,900,000นี่ไง เหลือตั้ง6ตัว ทะเลเข้ามาหวดก็จะตายแล้วฮะ คือ super telekinetic ครับเอาไล่โจมตีกันไปเลย เอาให้หนำสาแก่ใจฮะทะเลจู่โจม บ้าคลั่งเข้ามา4ล้านยังไม่ตายนะฮะแล้วก็ระบำคลั่งพินาศจากด้วงเข้ามาไล่ ulti ใส่โกเคสึของเรา3ล้าน ยังยืนไหวจู่โจมบ้าคลั่งเข้ามาไล่ทุบอีก1ดอก2,400,000ยังนี่ก็ยังไล่ตีไม่หยุดฮะ กระทืบมาอีก1,300,000ยังยืนดูฮะระบำคลั่งพินาศมาอีก1ดอกครับเอา เข้าไป กระทืบเข้ามาไม่ใช่กระทืบฮะต่อยเข้ามาไม่เข้าขวานสับยักษ์ใหญ่มาอีกอ่ะ ไล่โจมตีกันไปเลย อ่ะ มันจะไล่โจมตีอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย หวดเข้ามาอีก9ล้าน เอาดิไล่โจมตีมาอีกดีน่าจริงอ่ะ เอา <laughs> มันเอาจริงมา ขวานสับยักษ์ใหญ่ฮะปั่นเข้ามา7,500,000เข้าสู่ไม่ได้พิเศษแล้วก็จู่โจมมาครั้งจากทะเลไม่น่ารอดนะโกเคสึเราจังหวะนี้เข้าสู่ไม่รอบพิเศษอยู่นะครับ โกเคสึฝั่งเขาไม่มีลูกไฟแทงเขาเข้ามาไล่ตีอีกดิเอาไล่ตีจริงด้วยทะเลเขาพาร์ท2นะครับขวานสับยักษ์ใหญ่ฮะฟันเข้ามา10ล้าน ยังไม่ตายฮะทะเลเข้ามาหวดโกเคสึของเราอีก1ดอกจังหวะนี้23ล้านเก็บโกไปได้เลยฮะ ยังไง ดวงกลับมาเกิดครับเข้าสู่ turn ที่3นะฮะ ขึ้น super telekinetic ครับน่าจะไม่รอดนะ8ล้านเรียบร้อยเก็บอัศวินจักรกลของเราไปได้แล้วก็ขวานสับยักษ์ใหญ่จากเมลสกาดดวงของเราก็ไม่น่ารอดฮะโอ้โห10ล้านนี่ขนาด damage เดียวอะทุกคนคิดดู กลับมาเกิดครบ6ตัวไม่มีใครตายโอเคฮะ รู้เรื่องนะฮะเป็นไงทะเลกับเมลสกาดเขาแรงจริง นี่ก็ค่อนปลายเดือนแล้วนะฮะ โกลิบาสน่าจะเข้าเนาะเดือนหน้าผมคิดว่าใครจะเอามั่งคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ควรเอาหรือไม่เอาดี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ